นี่อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญที่สุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นก็คือทรงจิตเป็นฌานสมาบัติได้ดีเป็นเลิศ ผมขอสรรเสริญพระองค์ ความจริงการสรรเสริญของผมนี่ก็คงไม่มีผลตอบสนองเป็นวัตถุ ทั้งนี้ผมไม่ต้องการด้านวัตถุผมต้องการอย่างเดียวคือพูดตามความเป็นจริง อย่าลืมนะว่าผมพูดถึงเรื่องพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆถ้าไปเทียบกับความดีของพระองค์มันไม่พรรณนากันไม่ไหว ส่วนสำคัญคือกำลังใจของพระองค์ในการเจริญสมาธิ สามารถเข้าฌานออกฌานได้ตามเวลาตามที่ต้องการ สำหรับด้านวิปัสสนาญาณนั่นท่านทำถึงไหนผมไม่ทราบ เพราะเป็นเรื่องความสะอาดของจิตแต่ผมมีความมั่นใจ ว่าพระองค์ทรงมีความ สะอาดของจิตมากเหลือเกิน ยากที่จะพูดพรรณนาได้ และก็มีคนเขาชอบมาถาม ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระอริยเจ้าไหม หรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์อันนี้ผมก็ไม่รู้กำลังใจของพระองค์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูด้านพระราชจริยาวัตรของพระองค์แล้ว จริยาวัตรของพระองค์แสดงออกชัดว่าเป็นจริยาของพระโพธิสัตว์ แต่ก็ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า อันนี้เป็นทางสังเกตของผมเอง ก็รวมความว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงมีความดีขนาดนี้ ไม่ดีแต่จริยาที่ประพฤติภายนอก แถมดีภายในภายในดีมากเสียด้วย ด้านจิตใจนั้นดีมากครับอย่าประมาทท่านนะ บรรดาเพื่อนของผมที่ห่มผ้ากาสาวพัส ถ้าเห็นพระบาทสมเด็จเจ้าหัวเสด็จมาหรือไปไหนก็ตาม จงอย่าคิดว่าท่านเป็นฆราวาสธรรมดา ความจริงท่านก็เป็นฆราวาสถ้าไม่นุ่งสบงจีวร แต่กำลังใจ อารมณ์จิตของพระองค์นี่สะอาดมากบางทีพระห่มจีสบงจีวรหลายๆท่าน ไม่สามารถจะทำความดีได้แค่1 ใน 100ของพระองค์ก็มีมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมเป็นนักบวช ผมย่อมรู้ในจริยาของนักบวช นักบวชที่ดีท่านก็มีมาก ที่เลวไม่เอาไหนเลยท่านก็มีมาก ก็รวมความแล้วว่าวันนั้น ผมจะต้องเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นวาระแรก ที่เสด็จมาถึงวัดท่าซุงก่อนนี้ก็ไม่เคยเฝ้า ถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่ได้จดไว้นะ อาจจะเป็นวันที่20 เมษายนก็ได้ ก็รวมความว่าก่อนที่จะเข้าพบกับพระองค์ ผมทำยังไง อันนี้กำลังใจด้านแรกขอแนะนำกับบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร ที่มีกำลังใจไม่เข้มแข็งอย่างผม ผมก็ทราบว่าถ้าพบพระบาทสมเด็จเจ้าหัวตามลำพัง คำว่าตามลำพังหมายความไม่ใช่กลุ่มคนมาก ไม่ใช่อยู่องค์เดียว แต่ว่าเป็นส่วนน้อย ตอนนั้น ก็ต้องคิดว่าพระองค์เป็นใคร สำหรับกำลังใจผมมีความรู้สึก เหมือนกับที่ยายที่เขาเขียนกัน เขาว่าประเทศเมื่อถึงคราวทุกข์ยากลำบากยากแค้น จะต้องมีพระราชาทรงธรรม ที่เรียกว่าธรรมิกราชและธรรมิกราชา มาสงเคราะห์ ความจริงธรรมิกราชก็ดีธรรมิกราชาก็ดีก็ไม่มีอะไร ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าพระราชาผู้ทรงธรรม ถ้าเรียกธรรมิกราชขึ้นมาว่าโอ้โหใหญ่โตเหลือเกินแต่ความจริงก็ใหญ่ คนที่ทรงไว้ซึ่งความดีเราจะถือว่าเล็กไม่ได้ เขาจะมีฐานะเช่นใดก็ตามถ้ามีความดีเราก็ต้องเทิดบูชาความดีของท่านผู้นั้น แต่นี้สำหรับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนี่ผมไม่สงสัย ที่ไม่สงสัยเขาจะว่ายังไงก็ช่าง เพราะในยุคนั้นเขาหาผมเป็นคนบ้าอยู่แล้วเนี่ย ผมก็ต้องบ้าคิดตามอารมณ์ของผม ผมคิดว่าวันนี้เราจะพบกับพระราชาผู้ทรงธรรม เรียกตามภาษาบาลีว่าธรรมิกราช ถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงตรัสออกมาแต่ละคำต้องประกอบไปด้วยธรรม และสำหรับผมเองก็ไม่ใช่เฟื่องฟูในธรรม ไม่ใช่เป็นผู้มีความรู้รอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บรรดาบางท่านมีความรู้อยู่ ผมจะทำยังไงถ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงถามอะไรขึ้นมาแล้วผมตอบไม่ได้ คำว่าผมตอบไม่ได้ผมก็ไม่ได้อายพระองค์ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่สัพพัญญูไม่รู้ทั้งหมด ผมสามารถจะตอบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ แต่ก็คิดในใจว่าถ้าอะไรบ้างที่ไม่เกินความสามารถของเรา และก็ไม่เกินความสามารถของท่านผู้สงเคราะห์ ผมอยู่นะ ท่านผู้สงเคราะห์ผมอยู่นี่เป็นท่านที่พวกท่านเคยเห็น แต่ก็ไม่ปรากฏเป็นร่างเนื้อหรือหนังให้ปรากฏ ผมคิดว่าผมควรจะตอบได้ทุกอย่างที่พระองค์ทรงตรัสถาม ทั้งนี้คงไม่ต้องคงก็จะไม่ใช้เฉพาะปัญญาของผมเพราะจะขอพึ่งบารมีท่านผู้ทรงคุณพิเศษ ฉะนั้นเวลาที่จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในพระอุโบสถในโบสถ์วัดท่าซุง ก็ได้รัตนาบารมีของทุกๆพระองค์ที่ทรงเคราะห์ ว่าถ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงถามอะไรขึ้นมา ก็ขอให้ตอบได้ตรงทางความเป็นจริง วันนั้นมีโอกาส อยู่กับท่านคือท่านสนทนาด้วย ตามที่เวลาเจ้าหน้าที่เขาบอกมา ก็บอกว่าพระองค์ทรงใช้เวลา45นาที ซึ่งมีใครเขาบอกมาก็ไม่ทราบว่าพระองค์จะทรงพบได้แค่15นาที ผมคิดว่าคนอย่างผม ที่มีวาสนาบารมีต่ำต้อยอย่างนี้ ถ้าจะมีโอกาสอยู่กับพระเจ้าอยู่หัวเพียงครึ่งแค่ครึ่งวินาทีผมก็ชื่นใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียวของประเทศไทย คือประเทศไทยได้มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งละหนึ่งองค์ และคนไทยเวลานั้นทั้ง45ล้านคน ก็ยากที่จะเข้าไปใกล้แต่ว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวองค์นี้แปลกกว่าองค์อื่นทั้งหมด ซึ่งมีประชาชนได้มีโอกาสเข้าใกล้พระองค์มากที่สุด ในดินแดนต่างๆที่พระองค์ทรงเสด็จ แล้วเสด็จไปเข้านั่งใกล้คนมีโอกาสขยคูดโอชาปราศัยพูดโดยเสมอ อันนี้เป็นของหาได้ยาก แต่ถึงกระนั้นก็ดีทุกคนก็จะทำอย่างนั้นได้ยากท่านจะหาคนทุกคนไม่ได้ทั้ง45ล้านคน เวลานั้น แล้วถ้าผมมีโอกาสสักครึ่งวินาทีผมก็จะชื่นใจว่าใน45ล้านคนผมก็คนหนึ่ง ที่มีโอกาสเขาได้เข้าเฝ้าพระราชาผู้ทรงธรรม คำว่าพระราชาผู้ทรงธรรมอย่าคิดว่า ผมยกย่องพระองค์เกินความเป็นจริงนะ ผมบอกแล้วนี่อย่างต้นอันดับต้นสังหวัตถุสี่ขององค์ครบถ้วน ขั้นสุดท้ายกำลังใจสูงส่งในด้านสมถวิปัสสนา และขันติกำลังใจเมตตาขององค์ทรงดีมากคือใครว่าอะไรก็ตามนินทาอะไรก็ตามไม่เคยโต้ตอบ และก็ไม่เคยตำหนิใครว่าชั่ว อันนี้หาได้ยาก ยิ่งถ้ามากไปกว่านี้ผมคิดว่าเทปอีกสัก100 ม้วนผมพูดเรื่องของท่านไม่จบ ก็รวมความว่าวันนั้น เข้าไปพระองค์ก็ไม่ทรงแสดงชัด ไม่เคยถือพระองค์ และผมเองก็เป็นพระป่าพระดง ราชาศัพท์ผมก็เข้าใช้กับเขาไม่เป็นไม่รู้ว่าพระเขาพูดกับเจ้าแผ่นดินว่ายังไง ผมก็เล่นลูกทุ่งตามปกติของผม ท่านถามมาผมก็ตอบไปท่านถามมาผมก็ตอบไปผมจำไม่ได้ถามเรื่องอะไรบ้าง มาในช่วงหลังที่พอจะนึกออก ท่านถามถึงภาวะความเป็นไปของชาติ และประชาชนในชาติ เห็นไหมบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ท่านไม่ได้ถามว่าพระองค์จะมีความสุขพระองค์เองจะร่ำรวยขนาดไหน ไม่ได้เคยปรารภถึงพระองค์เองเลย ทรงปรารภเฉพาะว่าเวลานี้เนี่ย บ้านเมืองมันเต็มด้วยความคับแคบ บรรดาประชาชนอดอยากยากจนกันมาก ฝืดเคืองมาก ท่านถามว่าต่อไปชาติเราจะเจริญรุ่งเรืองขนาดไหน และยังมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน ถามเข้าตรงนี้บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร ผมก็ไม่ไหวที่ ตัวคนเดียวนะไม่ไหวสู้ไม่ได้แล้ว <coughs> งานเหนื่อยก็เหนื่อยไม่มีการเตรียมการ ไม่มีหมายกำหนดการบอกจะถามกันอย่างนั้น ที่ไม่ได้ว่าท่านถามเกินพอดีนะไม่ใช่ ผมทำยังไงผมก็ต้องเอาบารมีพระพุทธเจ้าเขาช่วย และบารมีของบรรดาพระสาวกทั้งหลาย และเทวดาและพรหมเขาช่วย ผมนึกไปก่อนแล้วเนี่ยขอให้ดลใจผมตอบได้ เมื่อท่านถามมาผมก็ถวายพระพรไป เพราะว่าหลังจากนี้ไปเข้าเขตพ.ศ. 2524 บ้านเมืองของเราจะเข้าเขตชะตาฟ้าสาง คำว่าฟ้าสางนี่ก็หมายความมันยังไม่สว่างยังมองเห็นหน้าก็ไม่ถนัด แต่ว่ามันก็ดีกว่ามืดถ้ามืดตื้อสักทีเดียวจะมองไม่เห็นอะไรเลย ฟ้าสางเห็นบ้างรางๆแต่ไม่ชัดเจนเห็นคนรู้ว่าเป็นคนแต่ยังไม่รู้หน้าเป็นยังไงขาวหรือดำผมงอกหรือผมดำก็ไม่ทราบ นี่เปรียบเทียบกันให้ฟัง ชะตาของประเทศไทยก็เช่นเดียวกันถ้าปี24จะเริ่มเข้าเกณฑ์บอกว่าประเทศไทยต่อไปนี้จะไม่ยากจนนัก ท่านก็ทรงถามต่อไป ถามถึงว่าอะไรมันจะมีขึ้นมาบ้างมันจะดีขึ้นมายังไง ผมก็จำชัดไม่ได้อยากถ้าว่าต้องการจะทราบชัด ให้อ่านหนังสือพระเมตตาเพราะตอนนั้นเขียนระยะไกลๆก็ทูลไปอะไรได้บ้างก็ไม่ทราบแต่พูดเรื่องถึงน้ำมันด้วยว่ามันมีแร่ธาตุและน้ำมัน แต่ว่าวันนี้จะไปถึงไหนกันล่ะ ก็ต้องหยุดกันแค่นี้ก่อน เพราะสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วนี่ถ้าขืนพูดไปเทปมันก็เลยหน้าไป ใช่ไม่ได้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี